สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาดูเมล่อนสายพันธุ์ไข่ทองคำหลังผสม สิบหก วันนะครับผม นี่นะครับ หลังผสมเกสร สิบหก วันนะครับลูกนี้ ส่วนลูกนี้ ผสมช้ากว่าประมาณ สี่ วันนะครับ ก็จะเป็น สิบสอง วันนะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะ น่าจะเกือบโลแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะ ชั่งน้ำหนักให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ เมื่อตอนเย็นผมก็ได้ลดราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ ใส่บัวรดน้ำแล้วก็ผสมน้ำเปล่านะครับ ผมใส่ไปหนึ่งส่วนนะครับ ก็ หนึ่งขวดเนี่ยครับ ลดได้ประมาณสามครั้งนะครับ ส่วน มุมนี้ก็เป็นมุมที่เพิ่งเอาลงนะครับ เมล่อนสายพันธุ์ไข่มังกรเหมือนกันนะครับผม ก็ใบก็ ขยายใช้ได้เลยนะครับ เขียว แขนงก็เริ่มออกมาสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ อ้วนๆแบบว่าแขนงอ้วนๆแล้วก็ออกมายาวๆแบบนี้ครับ แสดงว่าต้นเราสมบูรณ์ใช้ได้ครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น แตงโมนะครับผม เมล็ดแตงโม นี่ก็จะเป็นถั่วฝักยาวครับผม นี่นะครับ ถั่วฝักยาว ส่วนนี้ก็จะเป็นเมล่อนสายพันธุ์ไข่ทองคำนะครับ นี่ครับ เพิ่งเอาลงนะครับ น่าจะประมาณ สิบสี่ วันนะครับ ต้นนี้ เจอหอยทากขึ้นมากัดนะครับ ขาดหมดเลยนะครับยอด แต่สังเกตว่าเขาก็จะ พยายาม แทงยอดออกมาใหม่นะครับ ผมจะเอาไว้เป็นกรณีศึกษาว่าจะรอดหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะรอดอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาช้าหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ดูต้นอื่นสิครับ เขาโตแล้วนะครับ นะครับ ที่ไปโดนหอยทากโจมตีเข้าไปแล้วนะครับ เป็นสายพันธุ์ไข่ทองคำนะครับ เจ็ดต้นนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น ไข่มังกรเหมือนกันนะครับ เพิ่งผสมไปนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ไข่มังกรเพิ่งผสมไปเหมือนกัน นะครับ ลูกเริ่มขยายแล้วนะครับ เท่าใหญ่กว่าไข่ไก่แล้วนะครับ แต่ว่าติดปัญหาที่ว่าแขนงที่ไว้ขึ้นมาแทนยอดเนี่ย เหมือนจะเป็นไวรัสนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ แต่ผมจะลองดูก่อนว่า จนถึงอายุตัดแล้วเมลอนเขาจะหวานไหมนะครับ เพราะว่าใบ เท่าที่ดูก็ น่าจะสิบกว่าใบอะครับ ไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ โซนล่างนี้ผมก็ ปลูกผักบุ้ง ผักคะน้าไปเลยนะครับ <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นี่นะครับ ผักบุ้งผักคะน้านะครับ โซนนี้แดดมันไม่ค่อยส่องถึงเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยปลูก ผักบุ้งผักคะน้าไว้ทาน ส่วนตรงนี้จะเป็นมันเทศญี่ปุ่นนะครับ ฟื้นแล้วนะครับ โอเค ผมขอจบคลิปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันครับผม อีกหกวันครับผม ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ มุมแห่งความสุข มุมเกษตรครับ